หลายคนนะครับคงเคยเจอปัญหาเบ้าขนมครกเก็บไว้นานขึ้นสนิมแบบนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เก็บไว้นานครับเลยสนิมเลยขึ้นเนาะและไม่รู้นะครับว่าจะแก้ไขยังไงครับเนาะมาครับเดี๋ยววันนี้ลุงตู่จะมาแนะนำวิธีแก้ไขครับเบ้าขนมครกที่ขึ้นสนิมครับทำไงเนาะอ่าเออครับด่วนนะครับนะถ้าว่าเบ้าเราขึ้นแล้วนะครับให้เพื่อนๆครับให้ใช้กระดาษทรายครับนี่ดูนะครับ กระดาษทรายเบอร์ร้อยนะครับนะเห็นไหมครับนี่เบอร์ร้อยนะครับแบบนี้นะครับกระดาษทรายครับเบอร์ร้อย เราก็จะต้องทำการ นี่ครับขัดครับขัดที่สนิมให้หมดเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมที่สนิมเนี่ยขัดก่อนครับ ขัดด้วยกระดาษทรายครับขัดที่เก้งนี้นะครับเนาะขัดที่เก้งนี้ นี่ นี่ครับตรงไหนที่เป็นสนิมครับขัดไปเรื่อยๆครับขัดไปเรื่อยๆนะครับในหลุมในหลุมก็ขัดนะครับในหลุมก็ขัดนะอย่างนี้ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราขัดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอขัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปกัน อ่าเห็นไหมครับหลังจากที่เราขัดด้วยกระดาษทรายเสร็จแล้วไหมครับจะเป็นแบบนี้ไหมครับนี่สนิมก็จะหลุดออกไปนะครับเนาะพอเราขัดด้วยกระดาษทรายเสร็จแล้วครับที่เราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะครับวิธีล้างทำความสะอาดคือให้เราใช้นี่ครับ ฝอยขัดหม้อแบบนี้นะครับกับน้ำเปล่านะครับขัดน้ำเปล่ารอบแรกก่อนพอขัดน้ำเปล่ารอบแรกเสร็จแล้วนะครับนี้เราก็จะขัดด้วยน้ำยาสไลด์นะครับเนาะอ่าดูนะครับเนาะนี่ครับดูครับรอบแรกนะครับเราล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับดู นี่นะครับล้างเก่งนี้ครับเนาะขัดทุกหลุมครับแบบนี้นะ ทีนี้ครับเราก็จะมาล้างต่อด้วยครับน้ำยาอะไรนี้ครับใส่ถ้วยอย่างนี้นะหลังจากที่เราขัดด้วยน้ำเปล่ารอบแรกเสร็จนะครับเราก็จะมาขัดด้วยน้ำยาสไลด์รอบนึงแบบนี้ อ่านี่นะครับเราขัดในหลุมด้วยนะครับนะนี่นะครับขัดในหลุมด้วยอย่างนี้ ทุกหลุมนะครับแบบนี้เลยขัดในหลุมด้วยอย่างนี้นะครับขัดอย่างนี้นะครับดู ขัดไปครับล้างสไลด์ครับสักสองสามน้ำนะครับเนาะ อ่าครับทีนี้เราขัดเสร็จนะครับตอนนี้เราขัดเสร็จแล้วก็จะล้างออกครับดู นี่ครับหลังจากที่ขัดเสร็จครับดูครับหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับสนิมไม่มีนะครับเห็นไหมครับสนิมหมดเกลี้ยงเลยเห็นไหมครับสนิมหมดเกลี้ยงเลยหลังจากหลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับก็ให้เราเอาไปเผาด้วยมะพร้าวขูดขาวนะครับส่วนวิธีเผาคือเผาเหมือนกับที่เป็นเบ้าขนมครกใหม่นะครับส่วนจะเผายังไงเผาแบบไหนครับเพื่อนๆลองไปดูคลิปได้ครับหาคลิปดูวิธีเผานะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ทำคลิปวิธีเผาให้เรียบร้อยนะครับเนาะอ่านี่ครับทั้งหมดนี้คือวิธีการครับล้างเบ้าขนมครกที่ขึ้นสนิมนะครับน้องเพื่อนๆดูแล้วก็เอาไปทำตามได้นะครับ